สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพุธที่ แปด พฤศจิกายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ รายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจัดที่เวทีราชดำเนินนะครับโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับนำทีมโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับมวยก็มีสองช่วงนะครับช่วงแรกรับชมได้ทางช่อง เจ เค สิบแปด นะครับตอนหกโมงนะครับหรือว่า สิบแปดนาฬิกาแล้วก็ช่วงที่สองนะครับรับชมต่อได้ทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้มวยก็มีแปดคู่นะครับช่วงแรกสี่และก็ช่วงที่สองที่สี่นะครับ <laughs> ขอไปไปดูคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันของเปลวสีเงินยออันดามันนะครับเจอกับเจ้าลิฟตินนะครับ ก็คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบนะครับคู่นี้ชอบไปที่เปลวสีเงินนะครับเปลวสีเงินดูจะได้เปรียบรูปร่างมากกว่านะครับแล้วก็อาวุธจะครบเครื่องมากกว่านะครับส่วนคู่ที่สองครับออกิเนียนพีเคแสนชัยนะครับเจอกับน้องเดีย โต่งเมืองคอนนะครับคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับออคิเนียนมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับนักชกจากอเมริกานะครับซ้อมอยู่กับทีมงาน พี เค นะครับโอ้เคยต่อยออกตู้หลายครั้งนะครับช่องสองช่องสามชิงแชมป์ด้วยขณะที่น้องเดียนะครับเมื่อเช้าก็มา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสอง นะครับลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับคู่นี้ชอบไปที่ออกิเนียนนะครับออกิเนียน พี เค แสนชัยนะครับส่วนคู่ที่สามครับยอดดอยแก้วสำริดนะครับเจอกับซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับยอดดอยเจอกับซันเดย์คู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับยอดดอยก็ประเภทมวยเตี้ยสั้นนะครับขณะที่ซันเดย์วันนี้ได้เปรียบรูปร่างนะครับก็มวยจากเชียงใหม่นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานน้องบูมเด็กเซียนนะครับคู่นี้ชอบไปที่ซันเดย์นะครับซันเดย์ต้นๆเสียวหน่อยแต่ปลายๆถ้าไม่ร่วงไม่หล่นก่อนก็มีโอกาสเข้าวินนะครับส่วนคู่เอกครับนาวาเอกสอสมหมายนะครับเจอกับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับนาวาเอกเจอกับบัวเขียวนะครับ คู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับนาวาเอกมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง นะครับลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับนาวาเอกขณะที่บัวเขียวนะครับ นักชกจากอเมริกานะครับซ้อมภูเก็ตไฟท์คลับนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่ นะครับลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับคู่นี้ชอบไปที่บัวเขียวนะครับนักชกต่างชาติก็จริงนะครับแต่ว่าอาวุธหลากหลายจริงๆนะครับและที่สำคัญได้ลูกแข็งแรงด้วยถึงแม้สมองมวย ไอ คิว มวยจะเป็นรองแต่ว่าดูแล้วได้เปรียบในเรื่องของลูกหนักนะครับและก็หัวจิตหัวใจนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับวันพิชิตพุทธประชาชื่นนะครับเจอกับเมืองฟ้าเล็กนะครับวันพิชิตเจอกับเมืองฟ้าเล็กนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าวันพิชิตนะครับวันพิชิตพุทธประชาชื่นนะครับส่วนคู่ที่สองช่วงที่สองนะครับพี่ชัยลูกบ้านใหม่นะครับเจอกับเหรียญทองลูกเจ้าแม่สายวาลีนะครับพี่ชัยเจอกับเหรียญทองนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อย สิบสองนะครับหนึ่งร้อยสิบสองพี่ชัยมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับขณะที่เจ้าเหรียญทองมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับลดไปทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่พี่ชัยนะครับส่วนคู่รองครับเพชรพลังชัยลูกเจ้าพ่อพญาเสือนะครับเจอกับยอดปราบศึกนะครับคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรพลังชัยนะครับเพชรพลังชัยลูกเจ้าพ่อพญาเสือนะครับส่วนคู่เอกครับสราวุธสอสุนันท์นะครับเจอกับเลอพงษ์แก้วสำริดนะครับสราวุธเจอกับเลอพงษ์นะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่ สิบสี่จุดห้า นะครับคู่นี้ชอบไปที่สลาวุธนะครับสลาวุธสอสุนันท์นะครับไปสรุปมวยชอบผมนะครับรายการศึกมวยไทยพลังใหม่วันนี้ที่ราชดำเนินนะครับช่วงแรกครับชอบซันเดย์นะครับซันเดย์แล้วก็บัวเขียวนะครับซันเดย์แล้วก็บัวเขียวช่วงแรกน้ำเงินเลยนะครับซันเดย์เจอกับยอดดอยนะครับชอบซันเดย์แล้วก็คู่ที่สองก็นาวาเอกเจอกับบัวเขียวนะครับชอบบัวเขียวส่วนช่วงที่สองนะครับชอบเพชรพลังชัยและก็สลาวุธนะครับเพชรพลังชัยแล้วก็สลาวุธนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ